หล่อหรือยัง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่า เจอกันที่สาขาสองนะครับผม ที่ ตี๋มีตังแทรคเตอร์นะครับผม วันนี้ อ่า มาพบกันอยู่ที่ร้านตี๋มีตังแทรคเตอร์ อ่า ในเครือของบริษัททีเอสแทรคเตอร์การเกษตรยนต์นะครับ ผมพิทักษ์วีรัมย์คนเดิมครับ วันนี้มาอัปเดต อ่า รถที่หน้าร้าน ช่วงวันที่ เก้าเดือนเก้า จัดโปร เก้าเดือนเก้า สองพันยี่สิบสี่ ครับ อ่า ที่นี่ก็จำหน่าย รถแทรกเตอร์มือสองทุกชนิดนะครับ รถไถ รถเกี่ยวข้าวแมคโครหกล้อสิบล้อนะครับ วันนี้ โอ้โห เต็มหน้าร้านเลยรถเกี่ยว รถเกี่ยวล้วนๆครับ อ่า มาจัดโปรโมชั่นสุดเร้าใจนะครับ ทุกคันวันนี้ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า เลขหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า อ่า ร้านตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านศรีชวา ตำบลผัดไทลีอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่ห่างตัวอำเภอประมาณ เก้า กิโลเมตรนะครับผม รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิม อ่า เริ่มกันคันแรกเลย รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าห้า คันนี้ บอกก่อนนะว่า วันนี้ขายตามสภาพก่อน รถเพิ่งมา ขายตามสภาพคันนี้ จากปกติว่าจะขายสักสองแสนห้า จัดโปรคันแรกเลย เอาสองแสนบาทพอ
สองแสนบาท
สองแสนบาท สองแสนบาทส่งฟรีสามร้อยโลของแถมห้ารายการเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ
ดี ซี เก้าห้า
พวกฝาครอบ ฝาครอบด้านข้างเรามีให้นะครับ ฝาครอบตัวนี้ก็มี
ฝาครอบ ตัวนี้
ไม่ต้องเลี้ยวก็ได้มั้ง จากสองแสนห้าไปสองแสนพอ รถใช้งานได้ปกติก็ไปเช็ค เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าก็คือ ระบบ โดยรวม นะครับหน้าเกี่ยว ระบบออเกอร์ คอลำเลียงตู้นวด สกรูหนึ่งสกรูสองทำงานได้ปกติเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติแต่ว่าขายตามสภาพก่อนนะครับเอาสองแสนสองแสนพอ ส่งฟรี ถัดมาอีกคันหนึ่ง เอาแบบเร็วเลย คันนี้ เป็นคูโบต้า ดี ซี คันนี้เป็น ดี ซี หกสิบแปด จี รถเพิ่งมา คันนี้อ่า เริ่มจากข้างหน้าเลยข้างหน้าก็ตัวนี้เป็นนิ้วสปริงเป็นนิ้วรถใหญ่แล้ว อ่า
หนวดกุ้งเนาะ
ใช่ครับ เป็นหนวดกุ้งเป็นสปริงเรียบร้อย คันนี้เป็นรถอุ้ม อุ้มแปดร้อยโล คันนี้ก็ตามสภาพก่อนแล้วกัน ตามสภาพปกติแสนเก้าหมื่นเก้าเอานี้เอาไป แสนเจ็ดเก้า
แสนเจ็ดเก้า
ครับคือตามสภาพนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติ เครื่องดี อ่าพวกหน้าเกี่ยวพวกอะไรพวกปากไม่ทะลุ ปากไม่ทะลุคอไม่ทะลุ อ่าชุดหน้าเกี่ยวชุดตู้นวดทำงานปกติ ส่งฟรีสามร้อยโล แต่ถ้าปรับสภาพให้ก็ถ้าปรับสภาพให้เอาไปสองแสน คันนี้ปรับสภาพเก็บรั่วซึมเก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน กดเร่งเครื่องนะเร่งเครื่องเร่งเครื่อง แท็กสวย แท็กสวยช่วงล่างสวย โรลเลอร์แน่น ถ้าเกิดว่าบิ้วใหม่ทั้งคันน่ะ เอาไปสองแสน อ่าทำสีให้ใหม่ แล้วใส่ฝาครอบใส่อะไรให้ครบ อ่าเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวสองแสนบาท รับแลกเปลี่ยนทุกรุ่นถัดมาสองคันนี้ คูโบต้า ดี ซี หกศูนย์ อ่า ดี ซี หกศูนย์ สองคันนี้ก็จากปกติคันละแสนสอง เอาไปคันละเก้าหมื่นเก้าพอ
เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้า
อันนี้เช็คหรือยังครับ
ตัวนี้ก็ระบบใช้งานปกติ ครับ
ใช้งานปกติ
เดี๋ยวเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยพวกสายพงสายพานเดี๋ยวผมเช็คให้
ราคาเท่ากันเหรอครับ
ใช่ครับเก้าหมื่นเก้าทั้งสองคันเลย อ่ารถเพิ่งเพิ่งเข้ามาเพิ่งให้ช่างเช็คระบบการทำงาน โชคโชค คันนี้สายพานย้อนอยู่ คันนี้พานถึงสายพาน สงสัยเปลี่ยนสายพานยังไม่ได้ตึงสายพานไม่เป็นไรเอาลองวิ่งเลย คันละเก้าหมื่นเก้าส่งฟรีสามร้อยโลของแถมห้ารายการมีให้นะครับเก้าหมื่นเก้านะครับ วันนี้ บิ๊กสุริน ไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ต มาซ่อมรถ
บิ๊กสุรินทร์
เอ้าบิ๊กสุรินนั่นน่ะเจ้าของเพลงดังนั่นน่ะเพลงภาพถ่าย เออ วันนี้ สงสัยออกคอนเสิร์ตช่วงเย็น เดี๋ยวรีวิวรถเกี่ยว ฮะ เอาไปงั้นก็บอกให้เสกมาก็ได้ เอาโอเค อินเตอร์เนชั่นแนล ห้าสิบสี่แรง คันนี้เดี๋ยวแถมผ่านหลังให้ไปด้วยกัน เอาเก้าหมื่นเก้าไป
เก้าหมื่นเก้า
ด้านหน้าผ่านหลัง ไม่ได้อันนี้
ดันหน้าผ่านหลัง
อ่ะ โอเค อินเตอร์อินเตอร์ โอ้โหเสียงเครื่อง ประทับใจ อินเตอร์เนชั่นแนล มานะอย่ากลับมานะ รถไถอินเตอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล แปดสิบห้าแรง ได้ด้านหน้ากับพันสาม ใช้งานได้ปกติ ตอนนี้มีซีลปั๊มน้ำรั่ว อ่าแต่ว่าเครื่องดี เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้า
ด้านหน้าพันสาม ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ รู้ไหมอินเตอร์นี่มันเป็นของ ของอะไร
อินเตอร์
อ่า คันนี้ มันจะเป็นโคมัสุ อ่า โคมัสุ
เครื่องเหรอครับ
ใช่ สี่ ดี เก้าห้า สี่ ดี เก้าห้า อ่าใช่ เครื่องตัวนี้มันจะอยู่กับ แมคโคร แมคโครโคมัสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าไอตัวที่เป็นสี่สูบ
ครับ
อ่า พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่ ดี เก้าห้า